ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเบิร์ดบอกว่า ตอนแรกเมื่อสามปีที่แล้วเบิร์ดเป็นคนบอกว่ากติกรับงานโดยที่แตงโมไม่ได้เงิน แล้ว แตงโมไม่รู้ โอเคหนึ่งแล้วนะ แล้ว เพื่อนแตงโม ก็เขาก็บอกว่ากติกเป็นคนรับงาน แล้วทีนี้ เหมือนเหมือนนะเหมือนนะโบทีเกเขาก็เป็นคนที่ พูดเหมือนเหมือนกัน ว่ากติกเนี่ย รับงานแต่ว่ารับงานแบบไปเขา พูดว่ารับงานแต่เขาไม่ได้เข้าลึกนะ เขาอะไม่ได้ รับงานในฐานะแบบนี้แบบนี้แต่เบิร์ดบอกว่าแตงโมไม่รู้จักยกเว้นกติกคนเดียวแตงโมไม่รู้จักคนอื่นเมื่อสามปีที่แล้วนะ แล้วเบิร์ดอะเป็นคนบอกว่าแตงโม เพราะแตงโมไม่รู้ว่ากติกรับงานอยู่ แล้วผ่านไปสามปี เบิร์ดบอก อ๋อเขาไปไปขึ้นเรือไปกินข้าวกันเฉยๆ เบิร์ดคนเดียวบอกว่าเขาขึ้นเรือไปกินข้าวกันเฉยๆแต่ สามคนบอกว่า มาพูดก็ฮิปโปเป็นคนที่พูดแบบไหนไว้เขาก็มาพูดเหมือนเดิมโบทีเคก็ออกมาชัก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  แต่พอไปถึง ดี เอส ไอ พอถึงให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ว่าเป็นฆาตกรรม เขารู้สึกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันปัญหาปัญหาเรื่องคดีนี้มันปัญหาเกี่ยวกับคดีนี้นะ มันทำให้สับสน มันทำให้แบบ งงไปหมด ไอ้คนหนึ่งให้การแบบนี้อีกคนหนึ่งให้การแบบนี้อีกคนหนึ่งสร้างหลักฐานแบบนี้อีกคนหนึ่งสร้างหลักฐานแบบนี้ ว่าสรุปแล้วมันเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ละเพื่อนที่ออกมาให้เคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยแต่ละเพื่อนที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ย ก็ทุกวันนี้ไม่พูดเหมือนเดิม แต่ละเพื่อนหมายความว่าแต่ วันนี้ออกมาพูดอะไรไม่พูดเหมือนเดิม พูดเปลี่ยนเยอะจาก จากวันแรก วันแรกบอกว่าเป็นฆาตกรรมเป็นนี่เป็นนู่นเราไม่เชื่อไป ทุกวันนี้ ออกมาพูด เป็นคนละอย่างคนละแบบ ควรควรต้องพูดให้ตรงไปตรงมาไหมครับ ควรต้องพูดแบบไหนอ่ะ ควรต้องพูดแบบไหน Everyone who came to the interview three years ago today speaks differently than the ถูกต้องครับ คนที่เคยมาให้สัมภาษณ์เมื่อสามปีที่แล้วทุกวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์คนละอย่าง หน้ามือจากเป็นหลังมือเลย เดชาก็ฟังอยู่ สิ่งที่อาจารย์เดชารู้สึกว่าเอ้ยบังแจ็คพูดไม่ตรง พูดไม่ถูก อาจารย์เดชาก็สามารถจะพูดมาได้เลย พิมพ์มาได้เลย หรือว่าจะขึ้นกล้องได้เลย ผมก็ยินดีที่จะชี้แจงครับ อันนี้อาจารย์เดชาเขาก็นั่งฟัง ผู้กำกับนนทบุรีพูด แล้วสิ่งที่อาจารย์เดชาให้สัมภาษณ์ มันคนละอย่าง มันคนละอย่างจากสามปีที่แล้วนะ มันคนละอย่าง แล้วตอนที่ผมคุยกับผู้กำกับนนทบุรีเนี่ย ผมมาถามหน่อยว่าตำรวจต้องมีฝั่งไหน แล้วในคลิปเนี้ย ที่คลิปที่อาจารย์ปานเทพเอาไปเปิดเนี่ย มันเป็นคลิปสั้นๆ แต่ผมคุยกับผู้กำกับนนทบุรีทั้งหมด สิบแปด นาทีครับ แล้วผมคุยกับเขาแล้วเขาบอกนะ เดี๋ยวผมจะเปิด ชื่อ นักข่าวคนที่ผมพูดไว้ อ่า ก็คือ เดี๋ยวผมจะเปิดชื่อเขาให้ นะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดชื่อเขาให้
อ่ะ คุณเจมส์ฟังนะคุณเจมส์คนพิมพ์มา ขยันพิมพ์มานานมากนะคุณเจมส์ ผมถือว่าคุณเจมส์อ่ะ น่าจะเป็นเด็กข้างไข่ของไอ้วันอยู่บำรุง แต่คนที่เป็นเด็กข้างไข่เนี่ย มันจะไม่มีทางเติบโตนะ ผมอะหวังดีนะเตือนนะคุณเจมส์ผมผมจะเตือนนะครั้งสุดท้ายนะและครั้งต่อไปเนี่ยผมจะไม่ให้ค่าคนนะ วันอยู่บำรุงใช้ให้เด็กข้างไข่อ่ะมาถามอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาถาม แต่กลับไปถามวันอยู่บำรุง ว่าแต่ละคนที่วันอยู่บำรุงคบอยู่หรือเคยคบมาเนี่ย ทำไมแต่ละคนเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งนั้น การพนันทั้งนั้น แล้วแต่ละครั้งที่วันอยู่บำรุงนั่งไลฟ์ TikTok เนี่ยทำไมมีแต่เด็กสาวๆอยู่ข้างๆทั้งนั้น แล้วทำไมต้องพูดภาษาลามกอยู่ในไลฟ์กับพวกผู้หญิงที่เข้ามาไลฟ์ คุณเจมส์ ผมว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ออกจากเด็กข้างไข่ไข่ทั้งนั้นและทำมาหาสุจริต จะได้ชีวิตเนี่ยเติบโตจะได้มี ชีวิตจะได้พัฒนา นะคุณเจมส์ เราจะไปเป็นเด็กข้างไข่ใครเนี่ยเราอ่ะ จะอยู่ในรูตลอดเวลาเราจะเติบโตไม่ได้สักทีนะ เข้าใจยัง ผมอ่ะจะพยายามที่จะบอกให้แบบ เบาที่สุดนะ แต่ถ้าไอ้วันเนี่ย อ่าหรือพี่วันอยู่บำรุงเนี่ย ติดใจอะไรหรือมีปัญหาอะไร บอกเขาให้ลูกผู้ชายพอหน่อย เข้ามาคุยด้วยตัวเองเลย และไม่ต้องคุยหลังไมค์ ขึ้นไลฟ์คุยเลย ผมอะตอบโต้เสมอพร้อมหลักฐานนะแต่ บอกลูกพี่ตัวเองหน่อยนะ ว่าจะมาไลฟ์มาโต้โต้แจ็คเนี่ย เอาหลักฐานมาหน่อยนะเหมือนที่แจ็คจะเอาหลักฐานให้ อย่ามามือเปล่านะ แล้วอย่ามา อาศัยอยู่ในบารมี พวก ตัวเองพวก เด็กทางค่ายตัวเองว่าต้องมาคอยแบบ ตบหลังให้อย่า ปันแจ็คอะ เนี่ย พร้อมเผชิญหน้า ในไลฟ์มาเลย แล้วตอบคำถามให้ได้นะคุณเจมส์เด็กข้างไข่หนุ่มกรรชัยกลับไปบอกลูกพี่ตัวเองด้วยนะ ว่าคราวหน้าเนี่ยอยากจะคุยหรืออยากจะถามหรือว่าอยากจะอะไรเนี่ย เข้ามาในกล้องได้เลยผมยินดี ผมยินดีคุย แต่ มาพร้อมหลักฐานนะ อย่า ใช้แต่ปากพูด อย่าใช้แต่ปากพูด จะพูดอะไรต้องมีหลักฐานเอามาโชว์ จะพูดอะไรอ่ะต้องมีหลักฐาน อย่ากล่าวหาเฉยๆ โอเคนะ อย่ากล่าวหาเฉยๆ เออไปบอกลูกพี่ตัวเองไปครับ คราวหน้าจะใครเจอเมนเมนของคุณเจมเจมเนี่ย ช่วยช่วยอธิบายให้เขาอาจจะเขาไม่เข้าใจช่วยอธิบายให้เขาอีกรอบหนึ่งนะ เพราะ บางทีผมจะเปรียบเทียบพวกไอ อวตารเนี่ยผมจะเปรียบเทียบแบบรุนแรงอ่ะ ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบรุนแรงเดี๋ยวคุณเจมส์เขาจะเสียใจ แต่ผมเคยเปรียบเทียบแล้ว ทุกคนจำได้ใช่ไหมใครจำได้กดหนึ่งหน่อย ใครจำได้ กดหนึ่งหน่อยครับ คนที่มาไลฟ์บ่อยๆเขาจำได้อ่าเห็นไหมคุณเจมส์เห็นไหมมีกี่คุณจำได้เนี่ยคุณเมย์ คุณคุณเมย์ก็จำได้คนพลอยก็จำได้คนอ่าอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยเขาคนหนิงก็จำได้จำได้ทุกคนเขาจำได้หมดแหละคุณเจมส์ เดี๋ยวคุณเจมส์จะพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวเขาจะตอบให้ว่าผมเปรียบเทียบแบบไหน ไก่พวกเด็กข้างไข่อ่ะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เอาเงียบเลยมึง <laughs> เอาเงียบเลยมึง คือบางทีเนี่ยผมอะผมเข้าใจนะทุกคนอะอยากให้ค่ายพวกนี้อยากให้ค่ายพวกเนี้ยแต่บางทีผมอะ เห็นแล้วผมก็แบบ โอเคน่าจะ มาถามเรื่องวันบ่อยๆก็แสดงว่าเป็นเด็กข้างใครของไอ้วันนั่นแหละ แต่ คราวหน้าเนี่ยไปบอกไอ้วันอะออกจากโลกแคบๆโลกแคบๆของตัวเองอะ มาสู่สาธารณะบ้าง เข้าไป บ้านคนอื่นบ้านคนอื่นหมายความว่าไปช่วง YouTube ไปอ่านเมนต์บ้าง นะไปอ่านเมนต์บ้าง เผื่อจะ คิดว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นคนดังหรือเป็น เอฟ ซี อะไรต่างๆนานาเนี่ย อ่ะออกไปฟังคนอื่นเขาคิดว่ายังไง และ แล้วคนที่น่าเชื่อถือกว่า เขาคุยกับผู้หญิงอยู่เหรอ ไปบอกไอ้วันสิจะเข้ากล้องกับบังไหมไปบอกไอ้วันเลยเดี๋ยวจัดให้วันนี้เลย ใครรู้จัก ไอ้ TikTok ของไอ้วันเนี่ยไปบอกมันเลย ว่าจะคุยกับบังไหม เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เลย มันไม่กล้าคุยหรอก มันไม่กล้าคุยหรอก มันจะคุยมันจะกล้าคุยละมันจะไม่กล้าคุยหรอก มันไม่กล้าคุยไอ้ฮานี่มันไม่กล้าคุยหรอก เอาเอาคือเอาจริง มันแล้วอยู่ใช่ไหมบอกมันอะเข้ามาคุยมาตรงเนี้ยอยากจะถามไอ้สิบแปดมงกุฎ ว่าคุยกับแตงโมในลักษณะแบบนี้คุยเพื่ออะไรไปขอภาพลับเขาอะไปขอเพื่อ ไปขอเพื่อ ไอ้สิบแปดมงกุฎไปขอภาพลับอะไรขนาดนั้น ผมอะเปิดข้อมูล ให้ว่าทำไมแต่ละคนที่เกี่ยวกับเว็บพนันยาเสพติด ทำไมมันแบบวงการเดียวกันน่ะ ทำไมแบบวงการเดียวกันน่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้